คำถามอันใหญ่เลยที่ผมตอบไม่ได้ตอนนี้ว่าสัตว์ป่าที่ผมช่วยเหลือไปตั้งแต่ครั้งแรกที่มาทำที่นี่แล้วก็งานอพยพสัตว์ป่าที่ทำครั้งแรกในเมืองไทยเนี่ยสัตว์ป่าที่เราปล่อยไปอย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมห้าร้อยแปดสิบหกตัวเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมันตายหรือเปล่ามันอยู่ได้ไหมมันปรับตัวเข้ากับพื้นที่ใหม่ได้หรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้เราตอบไม่ได้ก็แบบที่ว่าบ้านใครก็บ้านมัน กวางเคยอยู่ตรงนี้รอกวางอีกตัวเข้าไปมันก็ต้องต่อสู้กันนะฮะแย่งถิ่นที่อยู่อะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นปัจจัยแย่งอาหารต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะตอบคำถามได้ว่าสัตว์ป่าที่ช่วยออกไปจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยสามารถที่จะรอดชีวิตได้สักกี่เปอร์เซ็นต์สมมติว่าปล่อยไปร้อยตัวถ้ารอดมาสักสามสิบสี่สิบตัวอย่างเงี้ย มันก็ดูว่าการช่วยเหลือสัตว์ป่าเนี่ยก็จะได้ผล ไม่ได้เท่าที่ควรใช่ไหมฮะ คือมันมันมันคงไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าสมมติว่าเราอยู่ๆเราก็มาสร้างเขื่อนแล้วเราก็เอาน้ำมาท่วมป่าที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์แล้วเราก็ไปช่วยเหลือสัตว์ที่มันถูกน้ำท่วมเอาย้ายไปไว้อีกที่หนึ่งคือย้าย สัตว์ที่มันเคยอยู่ตรงนี้เอาไปอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นที่ที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วปัญหานั้นเนี่ย มัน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 อยู่ได้ไหมถ้ามันอยู่ไม่ได้ก็ไม่มี ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องมาช่วยกันออกไปจากที่นี่นะฮะเพราะถึงไงมันก็ตายอยู่ดีไม่ตายวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ตายแต่ไม่ใช่แก่ตายคือตายเพราะว่าถูกผลกระทบจากการที่ ที่น้ำท่วมนะฮะ เพราะฉะนั้น อันนี้เราจะต้องถ้าสมมุติว่าคำตอบมันออกมาว่า สัตว์ป่าที่ช่วยเหลือไปจากพื้นที่ไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับพื้นที่ใหม่เนื่องจาก ปัจจัยอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพราะฉะนั้นก่อนในโอกาสต่อๆไปผมคิดว่าโครงการ ใหญ่ๆอย่างเช่นการสร้างเขื่อนก็ดีหรือการที่จะเปิดป่าทำอะไรก็ดี ควรจะต้องคำนึงถึงถ้าเผื่อเราเราคำนึงถึง ทรัพยากรในเรื่องสัตว์ป่านะฮะเราคงจะต้องมองให้ลึกลงไปอีกว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราแก้ได้ไหม แก้ได้แค่ไหน ถ้าถ้าถ้าเผื่อเราเราคิดว่าเราแก้ได้แล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจผมก็คิดว่าโครงการนั้นก็ก็น่าจะทำนะฮะแต่ถ้าเรายังไม่สามารถตอบคำถามอะไรได้ผมคิดว่า เราก็ยัง ยัง รู้สึกไม่สบายใจที่จะ ที่จะคือคือตอนนี้ได้ได้ช่วยสัตว์ป่าก็ยังไม่สบายใจว่าสัตว์รอดหรือเปล่า